ครับมื้อนี้มาเบิ่งบ้านทรงโมเดิร์นนะครับอยู่บ้านหนองแค ตำบลค้อใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับเสา17ต้น ด้านหน้าก็เป็นระเบียงอีกเนาะ
ฮะ
ด้านหน้าก็เป็นระเบียง
นี่ละทางนากับที่พาม่านแล้วเขาอ่ะเอามามัน บ่ถูกใจลูกก็เลยให้เอาขึ้นไปใหม่
เป็นระเบียงกว้างโถง พื้นที่กว้างขวางเติบอยู่นี่ด้านหน้าก็ได้ ทีมช่างบ้านเฮาเนาะ
จ้ะทีมสร้างบ้านเฮา
สร้างหยังก็สร้างชื่อเพิ่น
สร้างตี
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 บ้านหนองแค
บ้านหนองแค
ตำบลค้อใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเนาะ โอ้ออกแบบบานประตูก็ได้การตัวนี้ มีเลื่อนมี
อันนี้ก็สร้างตีเฮ็ดอันบุ๋มนี่ บุ๋มนี่สร้างตีหัวหน้าสร้างเฮ็ด
ที่เป็นเพดานบุ๋มนี่เนาะ
จ้ะ
เพดาน ออกแบบได้สวยงามอยู่ตัวนี้ โอ้มักประตูเนาะประตูได้การเลย
มักบ่จ้ะ
มักอยังนำอยู่ประตูนี่ ระบบ เลื่อน เป็นคล้ายๆเลื่อนเข้าทางในบังกันกับไอ้กระจกพอดีเนาะ
จ้ะ
ใส่ลายแบบนี้ก็งามตัวนี้ โอ้นิ่มดีเว้ย จกทางใน แต่ผ้าม่านเบิดหลายปานใดก็ยายผ้าม่าน ผ้าม่านเบิดหลายปานใดก็ผ้าม่าน
ผ้าม่านบ่
ครับ
ผ้าม่านนี่ของไทยสว่าง
เบิดจักหมื่นแล้วผ้าม่าน
23,000รวมถึงอัน อิหยังบ่เขาเอิ้นอิหยังก่อนนะอยู่อันขวด
โอ้ไอ้กันแดดนั่นบ่
ไปลืมแล้วเขาเอิ้นอิหยังที่มันเป็นไม้มนขึ้นมนลง
โอ้ ชากันนั่นจักเขาเอิ้นว่าจังไดดอกมูลี่บ่
ไอ้หน้าต่างขวด นั่นล่ะรวมถึงอันนั้น
มูลี่กันแดดบ่ยาย
เออ
23,000กระเบื้องลายนี่งามดีเนาะ กระเบื้องลายนี่มันจัง รับไฟเนาะ
รวมเบิดเฮือนนี่31หลอด
อ๋อหลอดไฟ31หลอด
จ้ะ รวมทั้งห้องน้ำเบิดเบ็ดเสร็จทั้งเฮียนก็สร้างนี่เด้ต่อจาก สร้างเฮ็ดเฮียนนี่เด้ต่อ
พระเจ้าเฮ็ดเองเลย
เออเขาปลูกอัน เมื่อวานนี้ซื้อของของน้ำแล้ว
สองห้องนอนดียาย
เออนี่ของลูกชายเพิ่นเอาของเขาแล้วเมื่อวาน
สองห้องนอน
ห้องนอน อันนั้น เดี๋ยวอีก สิ้นเดือนนี่ล่ะเขาสิสั่งของเขามา
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำบ่ยาย
สองห้องน้ำ
สองห้องน้ำอีก
จ้า
โอ้ ประตูหน้าต่างคือคักแต่ว่า สี ออก โทน เขียวอ่อนเนาะ
ห้องน้ำสอง
โอ้ห้องนี้ใส่เฟอร์นิเจอร์แล้ว
เออห้องได้เฟอร์นิเจอร์แล้ว
มีเตียงนอน ห้องนี้พอดีกับตลัดเนาะ
ของลูกชายเพิ่น
2 เมตรคูณ2 เมตรบ่
พ่อกับแม่เพิ่นสิ้นเดือนเพิ่นสิสั่งเขามา อันครัวซิ่ง
ลักษณะสิ่งครัวเนาะ
เออครัวหม้องดังฟืนดังถ่านเพิ่นเอาลงทางใต้เพิ่นยังมาเพิ่นจั่งสิมาเฮ็ด ต่อลงข้างนั่น
ตู้เย็น
ตู้เย็นก็มาวัน
<laughs> ซิงค์เตาแก๊ส
จ้าเตาแก๊ส
ออกมาทางนี้เป็นห้องน้ำสองห้องติ
จ้าห้องน้ำสองห้องนั่นห้องนึงนี่ห้องนึง
โอ้ไล่ไม้ไล่อัน ไม้อัดบ่ ไล่ไม้อัดงามจ้ะวะ โอ้ เพิ่นมักโทนสีนี่เนาะ
ค่ะ
มักโทนออกสีเทาๆเนาะ
จ้าเพิ่นมักจั่งซี้
มีช่องระบายอากาศอย่างดี
ช่องระบายอากาศ อันนี้ก็
ติดระบบน้ำเรียบร้อย
เข้า ติดแล้วเรียบร้อยแต่ว่ายังบ่เอาน้ำขึ้น บ่เฮ็ดกันยังบ่ทันได้ซื้อแท่งเฮ็ดแล้วแล้วหม้องใส่แท่ง
อันนี้ก็เป็นห้องอีกนี่ก็อีกห้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
โถส้วมมี
หม้องใส่แท่งน้ำมันอาจารย์ส่งออกไปนี่
อ่างล้างหน้า
ยังบ่ขึ้นแท่ง
ติดฝักบัวเรียบร้อย
เรียบร้อย
ด้านหลังจะมีประตูหลังออกมาเนาะ
ประตูหลังเพิ่นเฮ็ดครัวออกนี่
เฮ็ดครัวนี่
ต่อครัวหม้องตากผ้าหม้องสิเฮ็ดห้องน้ำไว้แขกให้คนอันนี้จ้ะใส่ละบัดนี้
ครัว อันนี้
สร้างดังหยัง
ไว้แท่งใส่
แท่งใส่น้ำมันก็มาใส่ชักโครกนี่ล่ะ
อ๋อ แท่งน้ำ
ขึ้นแท่ง
มาตรฐานตัว
ขึ้นแท่งสองลูก
โครงเหล็กเด้เนาะ
โครงเหล็ก ตั้งค่าบ้านนี่23,000อาจารย์
บ้าน โทษค่าสร้างนี่ประมาณเท่าไหร่ครับค่าสร้าง
แสนกว่า
ค่าทางค่าสร้าง
แสนกว่าสร้างเฮ็ดเฮียนนี่อันเทิงๆเขาเฮ็ดเอา
แสนปลายๆ
อันฝ้าอีหยังนี่เป็นของสร้างที่มาเหมานำ
อุปกรณ์เบิดหลายปานใดเนาะนี่
อุปกรณ์ ก็ สิอยู่ในระหว่าง500,000
500,000
500,000
เบ็ดเสร็จแล้วเกือบ6-7 แสนหมดแล้วเนาะยาย
พู้นแล้ว จังเฟอร์นิเจอร์จังอิหยังสั่งเข้ามา
บ่นับโครงหลังคาเด้เนาะ
บ่ได้นับ
<laughs> เพราะว่าโครงหลังคา
เลย
เสาโชว์หน้าบ้าน
จ้ะ เขาโซ่หน้าบ้านนี่ก็สร้างนี่ละเฮ็ดสร้างซุ่มนี่ละเฮ็ด
มีล็อกประตูอย่างดี ระบบไฟ หลังคา3สเต็ปหันไปทางทิศใต้ทั้งหมด
โมเดิร์นโซ่หน้าบ้านนะ มันเฮ็ดได้จังซี่ เป็นทรงเก่าจังซี่
แต่ว่าทางหลังมันสิต่อมาเฮ็ดครัวอยู่เพิ่นว่าเนาะ
ต่อมาเฮ็ดครัว
ด้านหลัง
มาเฮ็ด4 เมตรครัว แต่มีครัวทั้งเทิงมันมีเรียบร้อยหมดแล้ว
ครัวทางในก็มีแล้ว
ครัวข้างในมีแล้ว
ว่าแต่บ่มีเงินเฮ็ดเรือนแล้วหลังบักใหญ่ <laughs> เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไสล่ะยาย
เฮ็ดอยู่หาดใหญ่เขาก็เฮ็ดงานก่อสร้างจังซี่ล่ะ รับเหมา รับเหมาเฮ็ดงานเฮ็ด นี่ล่ะ
หน้าต่าง บ้านหน้าต่าง2 เมตรเลยแม่นบ่ ทั้งเบิดเสาจักต้นถึงยาย
เสา17ต้น
เสา17ต้น
เสา17ต้น